สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่านครับพบกับผมเต่านินจาครับ ทาง เอส เอส เค ที วี วันนี้เราพบกันวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ก็เช่นเคยนะ วันนี้เรามีเรื่องราวอยู่ สองสาม เรื่องนะที่จะมา พูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และพ่อแม่พี่น้องชาวไทย ทั้งปัญหาเรื่องของเขมรทั้งปัญหาเรื่องของ การสู้รบทางด้านทิศตะวันตก และปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการขน ต่างด้าวจากพม่าท่าขี้เหล็กเข้ามาทำบัตรในประเทศไทย นั่นคืออันตรายที่เราเคยบอกที่เราเคย พยายามที่จะ ไม่ให้มันเกิดขึ้นแต่ก็ไม่มีใครรับฟัง ดังนั้นวันนี้จึงอยากจะบอกว่าอย่ามัวเพลิน นะกับเรื่องชายแดนเขมรที่น่าเบื่อหน่าย นะ สาเหตุที่น่าเบื่อหน่ายก็ เห็นดันกันไปดันกันมานะแล้วก็มีกระแสข่าวอะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมาย ทำให้ เกิดความสับสนอลเวงไปหมด ประชาชนคนไทยก็ไปพุ่งเป้าอยู่ที่เขมร ในขณะที่รัฐบาลก็ดำเนินการ อะไรต่อมีอะไรผิดพลาดเยอะแยะมากมายหลายเรื่อง เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากจะให้สนใจจนเกินไป เพราะจะทำให้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันนะก็ไม่ทำ ปล่อยให้เขมรย่ำยีทุกวัน ทั้งการออกมาประท้วงด่าทหารไทย ทั้งการแอบซุ่มวางทุ่นระเบิด ทั้งยั่วยุแทนที่ไทยจะเร่งดำเนินการอะไรให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสักอย่างหนึ่ง นะครับ เช่นการยกเลิกข้อตกลงหยุดยิง สิบสาม ข้อ ที่ไร้ประสิทธิภาพ การหยุดประชุมบ้าบออะไรเนี่ยนะที่เขมรพยายามดึงเกม นัดเช้ามาตีหนึ่งตีสองเนี่ย ถือว่าเป็นการไม่เคารพนะ ไม่เคารพผู้ที่ให้เกียรติคือประเทศไทย นะครับนอกจากนี้ก็อยากให้ปิดด่านทุกด่านอย่างถาวรเอากันจริงๆจังๆเสียที หยุดส่งสินค้าทุกชนิด กลับไม่ทำ พยายามที่จะ อ้างนู่นนี่นั่น ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นเป็นเพราะอะไร นะครับ ที่ทราบนะฮะ เพราะว่ามีกระแสข่าวว่ามีนายทุนใหญ่ในประเทศไทยในทุ่มเงิน ห้าพัน ล้าน ให้กลุ่มทหารรุ่นพี่และนักการเมืองจับมือกัน ไม่ให้ไทยตอบโต้ รอให้เขาเข้ามายิง มาทำอันตรายต่อทหารไทยเรียกว่าเป็นแผนบั่นทอนกำลังใจ ทหารไทยให้ตกต่ำ และเครียดกับสถานการณ์ ไม่เพียงเท่านั้นยังมีกระแสข่าวว่ามีทั้งนักการเมืองนักธุรกิจนายทุนและเจ้าหน้าที่รัฐ ระดับสูงๆทั้งที่ยังมีตำแหน่งอยู่ แล้วก็ หมด เกษียณอายุไปแล้ว จ้างให้มีการบินโดรน นะกันทุกวัน วันละนับร้อยๆลำเพื่อทำลายขวัญกำลังใจทหาร ให้มีแต่ความหวาดระแวงนะ และความหวาดระแวงนั้นนะมันจะกลายเป็นจริง ถ้าวันใดก็ตามที่เขมรมันเปิดศึกขึ้นมาโดรนเหล่านั้นน่ะถ้ามาเข้ามาทีละร้อยลำเนี่ยนะฮะ แล้วหย่อนระเบิดเนี่ยเราจะป้องกันอย่างไร ตรงนี้ต่างหากที่ เราเป็นห่วงและการการบินหลอกล่ออยู่ทุกวันนี้เป็นการทำลายขวัญกำลังใจ ให้มีแต่ความหวาดหวาดระแวงนะ สุดท้ายอาจจะมีการหนีทัพ ของทหารไทย เพราะทำอะไรก็ไม่ได้ไงครับมันอึดอัดใจไม่ใช่ว่าเขากลัวนะ ทหารเนี่ยเขายอมสละอยู่แล้วเพื่อปกป้องอธิปไตยของชาติ แต่ว่า ทำอะไรก็ไม่ทำไง และเมื่อถึงเวลานั้นเนี่ยนะครับ นะ ก็จะทำให้เขมรได้โอกาสบุกเข้าโจมตีคราวนี้ไทยจะเสียหายอย่างหนักเพราะเตรียมตัวไม่ทัน คนที่ได้ นะกับเหตุการณ์ที่พยายามที่จะวางแผนกันอยู่เนี่ย ที่สะใจก็คือนายทุนนักการเมืองและข้าราชการที่เคยเป็นใหญ่ นะจะทำเรื่องเทาๆดำๆที่เขมร ได้ผลประโยชน์ แต่ประเทศชาติจะพังพินาศย่อยยับ คนไทยจะไร้ที่อยู่อาศัยเป็นล้าน ความอดอยากความวุ่นวายโกลาหลก็จะเกิดกับคนไทย เพราะประเทศไทย แต่คนกลุ่มนี้ไม่แยแสและไม่สนใจ ดังนั้น ปัญหาเขมร มันไม่ใหญ่ หากปล่อยให้ทหารเขาทำงานอย่างเต็มที่ ไม่มีคนมาเบรกไม่มีสายลึกลับมาสั่งการนะครับ ไม่มีการขัดขวางเพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง เช่นอ้างเรื่องของเศรษฐกิจอ้างเรื่องของรายได้ นะที่กลุ่มนายทุนอ้างกันอยู่ทุกวันนี่แหละครับ นะ ดังนั้นปัญหาเขมรเนี่ยมันจึงไม่ใช่เรื่องใหญ่หรอกครับ จึงอยากให้ทหารดำเนินการขั้นเด็ดขาดเด็ดหัวทั้งนายทุนนักการเมืองข้าราชการผู้ใหญ่ที่อยู่ในตำแหน่งและที่เกษียณอายุไปแล้ว จัดการขั้นเด็ดขาดไปเลยฮะ ทุกอย่างจะจบลงด้วยดีเป็นคุณแก่ประเทศอย่างแน่นอน ถ้าไม่เช่นนั้นก็จะเกิดเป็นปัญหาอยู่อย่างนี้แหละครับพี่น้องที่รักและเคารพ ไม่มีวันจบไม่มีวันสิ้น นะ มันก็เป็นเรื่องที่ เราเองนะ เห็นใจ นะทหารทั้งสามเหล่าทัพทหารพรานและตำรวจตระเวนชายแดน นะครับ ที่ ได้ พยายามที่จะปกป้องอธิปไตยของชาติปกป้องแผ่นดินไทยแต่รัฐบาลเรากลับไม่ค่อยได้ใส่ใจ ทีนี้ใครพูดก็ไม่ได้ใครแขวะก็ไม่ได้จะฟ้อง เอาไอ้ห่ากูถามจริงๆเถอะว่า แผ่นดินนี้ไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะเป็นของคนไทยทุกคน เราจะเห็นได้จากการที่ เรา คนไทย ได้แห่แหนปันน้ำใจสู่ชายแดน เราให้กำลังใจทหารทุกนายทุกกองทัพทหารพรานและตำรวจตระเวนชายแดนตลอดเวลา นะครับ ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยนะจึงเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงครับ
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งนะที่ ประเทศไทยจะต้องหันมามอง ปัญหาทางด้านชายแดนไทยเมียนมาให้มากขึ้น เพราะมันกำลังจะร้อนระอุมากขึ้นเรื่อยๆเพราะเวลานี้กะเหรี่ยง สามารถรบชนะและยึดพื้นที่ รัฐกะเหรี่ยงคืนนะเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว นะครับณเวลานี้ครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจังหวัดตากทางด้านกาญจนบุรีราชบุรี เรื่อยไปถึงระนอง นะ ทางกองทัพกะเหรี่ยงเขายึดพื้นที่ได้เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ด้วยเหตุการณ์ดังกล่าวเนี่ยนะแต่เขามีความเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ดังนั้นทางผู้นำกะเหรี่ยงจึงเดินหน้าออกคำสั่งเด็ดขาดในการบังคับบัญชา ในการกำจัดพม่า ของท่านพลเอก บจแฮออกคำสั่งขั้นเด็ดขาด และทิ้งท้ายว่า คำสั่งนี้คือคำสั่งใครไม่ทำตามไม่ได้ เขตไหนที่มีคำสั่งเก็บกวาดแล้วไม่ปฏิบัติ นะตามจะมีการปลดออกจากตำแหน่งทันทีและมีการนำตัวไปสอบสวนอย่างชัดเจน นั่นหมายถึงว่าฐานที่ยึดได้นะต้องเก็บกวาด นะไม่ใช่ไปกวาดทำความสะอาดนะ หมายถึงว่า เก็บกวาดในพื้นที่นะตามล้างตามล่าทหารพม่าให้หมดสิ้นไปจากพื้นที่ ไม่ให้หลงเหลืออยู่ นะครับ โดยท่านนายพลท่านนี้ได้ออกคำสั่งให้ยึดคลังเก็บอาวุธ ทหารพม่าทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในเมืองหรือนอกเมือง เพราะชายแดนนะยึดได้หมดแล้ว ในสถานการณ์เช่นนี้ทุกคนปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด และที่สำคัญ ตอนนี้ทหารกะเหรี่ยงกำลังวางแผนวางกำลังบุกยึดมันดาเลครับพี่น้อง เห็นไหมฮะ เขาทำเป็นขั้นเป็นตอน แล้วก็เชื่อเหลือเกินว่าอีกไม่นาน มันดาเลก็จะตกเป็น ของกะเหรี่ยง เพราะย่างกุ้งนั้นเรียบร้อยไปแล้ว นะในเขตตามแนวชายแดนนี้ไม่ต้องพูดถึง
นี่คือสิ่งที่ทหารกะเหรี่ยงเขาทำอย่างเป็นเด็ดขาด เพราะฉะนั้นก็ให้ระมัดระวังไว้ นะครับเกี่ยวกับปัญหาเกี่ยวเรื่องของไส้ศึกครับ นะไส้ศึกของพม่า ผมพูดมาโดยตลอด ผมบอกว่าให้ปิดด่านไล่แรงงานเขมรโดยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะไม่ต้องส่งเสบียงกลาง สองตรวจสอบ นะกลุ่มกลุ่มต่างด้าวพม่า ที่เข้ามาโดยผิดกฎหมาย แล้วก็มาก่อกวนมาปลุกปั่นมายุยงมาชูสามนิ้วมาให้ยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง ให้มีการตรวจสอบและผลักดันกลับ คนเหล่านี้เป็นไส้ศึกได้ เพราะณเวลานี้ ประเทศไทยกำลังนำไส้ศึกจากพม่าเข้าสู่ประเทศไทยวันละร้อยถึงสองร้อยคน อันนั้นประกอบไปด้วยพม่า นะจีนเทา โรฮิงญาและก็ว้าแดง นะครับ ว้าแดงนี่เราคุยกันได้นะแต่นี่พูดให้ฟัง สาเหตุที่มีการนำเอาไส้ศึก หรือพม่า เข้าประเทศไทยเนี่ย เพราะตอนนี้ประเทศไทยกำลัง มีการขนไส้ศึกจากพม่าเข้าประเทศไทยอย่างเปิดเผย ด้วยการเปิดทาง ให้นายหน้าขนคนพม่าท่าขี้เหล็ก นะเข้ามาสู่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายวันละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยคน มาทำไมครับมาทำบัตรชาติพันธุ์ นะ ทำบัตรไอ้ต่างด้าวถาวรเนี่ย นะครับที่อำเภอแม่สายทุกวัน แต่ไม่มีใครออกมากวดขันดูแลตามข้อมูลที่เราได้รับมาก็คือ การเปิดการทำบัตรต่างด้าวที่อำเภอแม่สาย เขาไม่ได้ทำให้คนที่อยู่อำเภอแม่สาย จริงๆนะ ทำน้อยมาก แต่เขาเอาสิทธิของคนที่อยู่ที่อำเภอแม่สาย นะครับ ไปขนคนจากพม่าท่าขี้เหล็กวันละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยคน เก็บเงินกันคนละหนึ่งแสนถึงสองแสนบาท ส่วนคนที่อยู่แม่สายจริงๆเอกสารพร้อมทุกอย่างทางเจ้าหน้าที่ให้เลื่อนไปก่อนให้รอไปก่อน นะ เพราะฉะนั้นจากข้อมูลที่เราบอกว่าได้มีนายกนายขอนายคอหรือนางกนางขอนางคออะไรก็ตามเนี่ยนะที่เป็นนายหน้านะ นะ แล้วก็เอาคนเหล่านี้เข้ามาลัดคิวนะจุดละ สามสิบสามสิบนะสามจุดก็เก้าสิบคนร้อยคนสองร้อยคนทำ นะทุกวัน และคนเหล่านี้เข้ามาพักที่สถานที่ราชการด้วยครับ ข้ามมาจากพม่าเสร็จมาพักที่สถานที่ราชการ เสร็จแล้วพอทางอำเภอส่งสัญญาณมาส่วนราชการส่วนนี้ นะ ก็ ส่งไปทำบัตร นะครับ เพราะคนเหล่านี้มีเงิน แล้วก็ไปแซงคิวนะครับ แต่ คนในพื้นที่ให้รอให้เลื่อน รับคนจากท่าขี้เหล็กให้มายื่นเอกสารก่อน นี่แหละที่ผมบอกว่าให้มีการตรวจสอบชื่อ นะบ้านเลขที่แต่ละหมู่บ้าน ว่าใครคือเจ้าของบ้านตัวจริงและคนเหล่านี้มาอยู่จริงหรือไม่ และที่สำคัญ ถ้ามาอยู่จริงบ้านบ้านหลังหนึ่งเลขที่หนึ่งมาอยู่กี่คนและใครเป็นคนเซ็นรับรอง กำนันผู้ใหญ่บ้านคนใดที่เซ็นรับรองนะ นั่นเราพูดด้วยความเป็นห่วงครับ เพราะเราห่วงเกี่ยวกับเรื่องของไส้ศึกที่อาจจะแฝงในกลุ่มของเขมรด้วยก็อาจจะเป็นได้เพราะมันสามารถเดินทางข้ามมาได้นะครับ นะ แอบแอบเข้าทางลาว แล้วก็เข้ามาพม่าทางป่าแลวเชียงราบ และเข้ามาสู่ท่าขี้เหล็กไม่ยากเลย นะครับ แต่เรื่องนี้นะฮะทางนายอำเภอแม่สายกลับพยายามเบี่ยงไปเบี่ยงมาครับ ไม่มีการดำเนินการอย่างใดๆทั้งสิ้น คนแม่สายที่เป็นคนไทยเขาจึงได้ส่งข้อมูลร้องเรียนมาที่ผมเต่านินจา นะ ว่ามันมีปัญหาอย่างนี้ ต่อไปคนเหล่านี้เมื่อได้สิทธิ นะครับ ต่างด้าวถาวร ก็จะทะลักทลายเข้ามาอยู่ในแม่สาย นะแล้วคนเหล่านี้ มีการกระทำ เกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจสีเทาสีดำ ไม่ว่าจะเป็นบ่อนการพนันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ยาเสพติด ก็จะเอาเงินมาทุ่มซื้อพื้นที่ต่างๆเหล่านี้ เพื่อผลักดันคนในพื้นที่ออก จากนั้นไม่นานก็จะมีการเข้ามาสวมสิทธิ์สวมรอย คนในอำเภอแม่สายที่เป็นคนไทยจริงๆคนชาติพันธุ์ที่เขาอยู่กันมาจริงๆก็จะเหลือน้อยลง นะ นั่นคืออันตรายครับพี่น้องที่รักและเคารพ ด้วยเหตุดังกล่าวนะ ก่อนที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายท่านนี้จะย้ายไปเนี่ย ผมขอให้ท่านฝากฝีไม้ลายมืออีกสักรอบเถอะครับ ออกคำสั่งให้มีการตรวจสอบ นะ เพราะว่านายอำเภอแม่สายเนี่ยนะครับณเวลานี้เนี่ยนะครับไม่ดำเนินการใดๆ พยายามเลี่ยงไปเลี่ยงมานะครับ พยายามที่จะโยนความผิดไปให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน เพราะฉะนั้นงานนี้เนี่ย คนที่จะมีความผิดคนที่จะอันตรายก็คือ กลุ่มกำนันผู้ใหญ่บ้าน ที่จะถูกคนเหล่าถูก คนเหล่านี้ใส่ร้าย และข้าราชการเจ้าหน้าที่ลูกจ้างในอำเภอที่รับเงินกันสนุกมือนะ กินของดีกันได้เงินก็ไปเลี้ยงสังสรรค์กันอย่างมันปากเนี่ยระวังจะคุกนะ สุดท้ายท่านจะไม่เหลืออะไรเลยตำแหน่งหน้าที่ก็จะสูญไป เงินก็จะถูกยึดครอบครัวก็จะเดือดร้อนที่สำคัญ คุณนั่นแหละจะติดคุกถ้าวันนี้ยังไม่มีการแก้ไข ดังนั้นจึงขอฝากไปถึงรัฐบาลครับ ฝากไปถึงความมั่นคงนะฝากไปถึงตม.ฝากไปถึงตำรวจภูธรแม่สายนะครับ ว่าให้ช่วยกัน จับตาดูและแก้ไขปัญหาตรงนี้ด้วยอย่าเห็นแก่เงินจนเกินไปนักประเทศชาติมันจะพังพินาศเพราะเรา ไร้ ความคิดเราไร้สมองและเราเห็นแก่ตัวแก่ได้ ในที่สุดพวกเรานี่แหละจะกลายเป็นออกยาจักรีอีกจุดหนึ่งที่นำเอาไส้ศึกเข้ามาสู่ประเทศไทยของเราครับ